มาดู แผ่น2นะครับผมกดหารถครับรถหายไปแล้วติดตามรถกันครับว่ารถอยู่ไหน
มือ
ครับโทรดัง2ตื้นนะครับแล้วก็สัญญาณก็จะตัดนะครับ รอข้อความครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรถกันนะครับ ว่ารถเราจะเจอรถไหมมันยังไม่บอกนะว่ามันไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับ
ไปแก
รอข้อความก่อน
ยิ่งอยู่
เหมือนเล่นซ่อนหาเลย
ดูชี้ดิไม่ดูนิ้ว
ครับข้อความส่งมาแล้วครับเราจะไปหารถกัน เมื่อกี้ไม่ได้วิ่งเลย
เอาอะไรนะ
มันมีล้อหลอกครับมีจอดชะลอ
ไหนทูจ้าก่อนทูจ้าอยู่ไหนทูจ้าสวยๆก่อน หายไปไหนวะ ใครเอาไปไหนวะ
โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่ารถจะจอด แล้วใช่ไหมครับ
ไหนทูจ้าก่อนนี่มันอยู่นี่ ไหนทูจ้าก่อน ทูจ้าสวยๆ
เอากันนะ
ทูจ้าสวยๆก่อนยิ้มหวานให้ดูก่อนก็ได้ไหนยิ้มหวานยังไง
โอ้ก่อน ไฟ มาจอดตึกแดงเลยนี่ว่า นี่ครับ โอ้ไปจอดตึกแดงเลยนะครับ มันไปตึกแดงครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า บริเวณนั้นมีอะไรมั่ง โอ้ใช่เลยครับซอยตึกแดงครับ ซอยตึกแดงครับอันนี้บริเวณที่รถ โดนขโมยไปนะครับแล้วก็ไปจอดนะครับ โอ้โหครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามรถกันนะครับผมโอเคครับ